อย่าเลื่อนผ่านนะครับ ถ้าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ ลองเอาเคล็ดลับนี้ในการกรวดน้ำอธิษฐานบุญนะครับ จะเกิดผลสำเร็จไปถึง สิบเก้าภูมิมา สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ทุกภพทุกภูมิเลยครับนะ การกรวดน้ำก็คือการอธิษฐาน ถึงเราจะไม่จุดธูปแต่เราสามารถเอาน้ำหนึ่งแก้วน้ำหนึ่งขวดมาภาวนาได้ โดยตั้งนะโมสามจบนะครับ ก่อนเราจะทำบุญทุกครั้งรู้ไหมครับ การทำบุญเนี่ยเวลาเราอธิษฐานคือภาวนา ภาวนาเนี่ยนะครับสำคัญมากๆก็คือกรรมฐานนั่นเองนะครับ การภาวนาคือจิตที่เราเนี่ยจะทำบุญให้ใครนั่นแหละครับ นี่คืออานิสงส์นะครับ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เวลาเราจะกรวดน้ำทุกๆ ครั้งครับ อันดับแรกคือต้องกตัญญูก่อนเลย เราจะไปทำบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่ไหนก็แล้วแต่ครับนะครับ จะเกิดผลก็ต่อเมื่อนะครับ เทวดาจะมองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมองว่าเรามีความกตัญญูให้กับบรรพบุรุษของเราพ่อแม่เราหรือยังนะบางคนคิดว่าจะทำบุญให้กับเฉพาะคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ไม่ใช่ครับ การกตัญญูเนี่ยนะครับอุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านนะครับนะสุภาพไม่ดีให้ท่านสุภาพแข็งแรง อันนี้ก็คือความกตัญญูเวลาผมทำบุญทุกครั้งเวลาผมจะกรวดน้ำหลายๆคนผมไม่รู้หรอกนะครับว่าจะกรวดน้ำยังไง แต่การกรวดน้ำของผมเนี่ยอันดับแรก ผมจะอธิษฐานให้กับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับนะโมสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วพูดตามอาจารย์นะครับ ข้าพเจ้าขอน้อมน้อมบุญกุศลนี้นะครับอุทิศบุญกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่ ผู้ให้กำเนิดสายเลือดให้ชีวิตในภพภูมินี้ของลูกนะครับ ไปถึงคุณปู่คุณตาคุณยาย พี่น้องสายเลือดของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ท่านจงมาอนุโมทนาบุญ และขอน้อมบุญกุศลนี้ไปถึงเทวดาทั้ง สิบเก้าภูมิมา สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล ทุกภพทุกภูมิ ไปถึงองค์ปู่พญานาคราชนะครับ อันมีองค์วิรูปักโขนาคราช ผู้เป็นเจ้าใหญ่แห่งนาคราชนะครับ องค์ปู่เวทท้าวเวสสุวรรณโน องค์ปู่พญาครุฑสุบรรณพญาครุฑนะครับเสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปดเราก็กล่าวไปนะครับ ตลอดจนถึงพระภูมิเทวาเจ้าที่ช่องทางทั้งหลาย เทวดาทุกองค์ และรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติปางก่อนของข้าพเจ้า ขอให้ท่านอย่าได้มาขัดขวางเส้นทางบุญของข้าพเจ้า ขอให้ท่านเปิดโชคเปิดทางให้ข้าพเจ้า มีทรัพย์เป็นธารณะ มีโชคมีลาภไหลมาเทมาด้วยนะโมพุทธายะด้วยเถิดนะครับ นี่ครับเราบางคนเนี่ยไปสวดคาถาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็น ถ้าเราสวดแบบนี้นะครับ บางทีนะ บางคนก็สวดมาแล้วเนาะแต่มันก็ยังไม่เห็นผล ผมจะใช้ภาวนาแบบนี้นะครับ จิตคือการน้อมแค่นะโมสามจบเนี่ยคือการน้อมถึงพระพุทธเจ้าแล้วครับนะแล้วผมจะก็จะตั้งจิตภาวนาว่า ขอบุญกุศลนี้ แผ่บุญกุศลลงสู่เมืองบาดาลนะครับ พระแม่ธรณีเจ้าขาจงนำผลบุญของข้าพเจ้าในวันนี้ ที่ข้าพเจ้าได้เสียสละนะครับเวลาและได้ตั้งมั่นในการรักษาศีลขอบุญกุศลนี้แผ่ไปถึงท่านทั้งหลายจงได้รับทุกภพทุกภูมิ ขอให้ท่านจงได้รับ ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าได้สร้างบุญคุณงามความดี และขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด พุทธังเปิดธรรมังเปิด สังฆังเปิด เปิดโชคเปิดลาภเปิดมีให้สำเร็จนะครับ แค่นี้ครับ ก็เกิดผลฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ นี่คือบทที่อาจารย์สวดประจำซึ่งผมเนี่ยงานไม่ต้องไปสวดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เปิดนะครับ การสวดแบบนี้บางคนสวดมาแล้วก็ไม่เกิดผล แต่ผมจะใช้ภาวนานะครับ ในความตั้งมั่นในการรักศีลภาวนาสำคัญมากกว่าการสวดครับจำไว้ครับ ภาวนาคือกรรมฐานนะครับ บางคนสวดมา สาม ปี สี่ ปีแล้วไม่เกิดผล เพราะภาวนาไม่ได้นะครับ ลองเอาไปทำดูครับ หรือว่าทำตามเซฟไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สาธุสาธุ